สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ตอนนี้ค่ะดีโนตนะคะได้มาสถานที่หนึ่งที่ถือว่านะคะศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นที่ขึ้นชื่อคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองนะคะ ด้านหลังเราตอนนี้นะคะที่เห็นอยู่ตรงนั้นนั่นก็คือองค์พระสมุทรเจดีย์นั่นเองนะคะ ขอบอกไว้เลยว่าอยากมาที่นี่นานมากแล้ว
ใช่แล้วครับ
ตลอด สอง เดือนที่มาทำงานจังหวัดสมุทรปราการนะคะอ้อนวอนทีมงานขอมาน้อยขอมาหน่อย วันนี้ค่ะ วันสุดท้ายของงานนี้ถึงได้มานะคะ
อืม ก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ จังหวัดสมุทรปราการนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของชาวสมุทรปราการเลย เพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองตั้งแต่สมัยที่เมืองสมุทรปราการเนี่ยเป็นเมืองหน้าด่านนั่นเองครับ
ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังแต่ตอนนี้เดี๋ยวเดินเข้าไปด้วยเนาะจะเล่าให้ฟังดังนี้นะคะได้มีโอกาสศึกษาข้อมูลมานะคะเขาบอกว่าเมืองสมุทรปราการเองเนี่ยนะคะเดิมก็คือเมืองเก่าของที่เขาเรียกว่าสมุทรปราการก็คือเมืองพระประแดงอยู่ที่พระประแดงนั่นเองนะคะนั่นคือจุดกำเนิดจุดเริ่มต้นของเมืองสมุทรปราการนะคะเรียกว่าเมืองพระประแดงนั่นเองนะคะภายหลังนะคะสมัยนะคะกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะคะก็เป็นเมืองพระประแดงนั่นแหละนะคะต่อมานะคะสมัยกรุงธนบุรีนั่นเองนะคะพระเจ้ากรุงธนบุรีค่ะได้ให้นะคะทรงรื้อกำแพงเมืองนะคะพระประแดงออกไปนะคะจนมาถึงนะคะรัชกาลสมัยรอนรอสองนั่นเองนะคะสมัยรอสอง
พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยครับ
เลิศสุดยอดนะคะ
นั่นแหละครับ พระองค์เนี่ยทรงได้ตั้งชื่ออำเภอนี้เนี่ยเหมือนพระสมุทรเจดีย์กลางน้ำนั่นเองนะครับ
แต่ขออนุญาตบอกไว้ก่อนว่าเป็นการสร้างเมืองใหม่
ใช
ไม่ใช่เมือ่งเดิมนะคะถัดมาอีกจากพระประแดงนะคะตรงนี้
ครับผม
ก็เลยตั้งเมืองนะคะเป็นเมืองพระสมุทรเจดีย์นั่นเองนะคะ
พระสมุทรเจดีย์นั่นเองครับผม
และก็ท่านได้ทรงนะคะปฏิสังขรณ์ไม่ใช่ปฏิสังทรงสร้างนะคะองค์พระสมุทรปราการขึ้นมาทางด้านนี้นั่นเองนะคะสูงใหญ่สุดยอดมากเออพระสมุทรเจดีย์
พระสมุทรเจดีย์ อืม
นะคะด้านนี้
ครับผม
นั่นเองนะคะ
ก็สูงใหญ่แล้วก็คือไปที่ไหนเนี่ยนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็ต้องมองเห็นเนาะ ถ้าอยู่ในอำเภอใกล้ๆเนี่ยก็เราก็จะมองเห็นองค์พระสมุทรเจดีย์เนี่ยได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาสักการะบูชาพระสมุทรเจดีย์เนี่ยเดินทางง่ายๆนะครับ ลองเดินทางมาด้วย Airport Link ก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อรถมาเนี่ยก็จะสะดวกมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ
เออ นะคะ
บริเวณด้านในครับ ก็ยังมีการตกแต่งแบบร่วมสมัยด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ได้ตกแต่งแบบว่า
ไทยจ๋า
ไทยจ๋านะ ก็จะมีในเรื่องเรื่องราวของมีแบบมีสิงห์ด้วยแล้วก็มีแบบ
มาดูด้านนี้มาดูนี้อ่า
colonial ด้วยนะ ครับ
colonial style นะคะ
ใช่ colonial ด้วย
เอ Colonial style คือเป็น ศิลปะแบบ colonial คือเป็นสไตล์ลูกครึ่งผสมเหมือนอาหาร refill ก็คือผสมระหว่างเหมือนของฝรั่งของฝรั่งเศสกับของไทยรวมกัน
อืม ใช
นะคะด้านนี้ก็เป็นศิลปะแบบ
่
colonial style นะคะ
ซึ่งอาคารสถาปัตยกรรมที่นี่นะครับ ก็บอกได้เลยครับว่ามีความสวยงามมาก ๆ เลยทีเดียวเนาะ
ค่ะ
มันมันได้กลิ่นอายอ่ะ เป็นศาลาทรงยุโรปนะครับ ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้ทรงโปรดให้รื้อถอนนะครับ หลังวิหารน้อยสองหลังเนี่ยเนื่องจากชำรุดมากนะครับพระองค์ก็ได้โปรดเกล้าให้สร้างศาลาโถงห้าห้องขึ้นมาเออเนี่ยแหละบริเวณข้างๆพระสมุทรเจดีย์เลย
ค่ะ อ่า นะคะ อ่ะเห็นองค์พระสมุทรเจดีย์ใหญ่โตด้านนี้ขออนุญาตเล่าให้ฟังนะคะก็ได้มีโอกาสศึกษามาเขาบอกมานะคะว่าเมื่อก่อนนี้องค์เล็กกว่านี้นะคะแต่สมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยได้เกิดมารศาสนาขึ้นมานะคะมี
อุ๊ย
ท่านหนึ่งได้ปีนขึ้นไปขโมยพระบรมสารีริกธาตุ
ที่พระบรมเจดีย์เนี่ยนะ
ใช่องค์เดิมที่เข้าไปด้านใน
My God
อันนี้ของจริงนะคะและองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าของเรานะคะก็เลยได้โปรดนะคะเกล้าให้ทรงสร้างองค์เจดีย์องค์ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมซึ่งก็คือองค์ปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อครอบองค์เก่านั่นเองนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ใครปีนขึ้นไปได้อีก
อืม ครับผม อา
ดังนั้นนะคะองค์ใหม่ที่พระองค์ท่านได้สร้างขึ้นมาจึงเป็นองค์ที่ใหญ่โตมหึมาปัจจุบันนี้และสวยงามมองเห็นได้ไกลนั่นเอง
เรียกได้ว่าเป็นสีสง่าของชาวจังหวัดสมุทรปราการเลยทีเดียวครับ
ถูกต้องถ้าลองชมทั่วไปนะคะนี่คุณดูความหลากหลายขนาดไหนเจดีย์นะคะแบบพุทธศาสนาแบบไทยเนาะอาคารด้านนี้แบบ
ทำไมทำไม
colonial style นะคะดูเก๋งยานด้านนี้
เออ
แบบจีน
แบบจีนมีสีม่วงไงด้านบนเออ
นะคะ นะคะโอ้อุโบสถด้านนู้นแบบไทยชัดเจนเลยนะคะนี่คือ
ถือว่าการผสมผสานเนี่ยมันลงตัวเนาะมันการผสมผสานที่ลงตัวมากแล้วก็ด้วยความเป็นส่วนตัวแล้วชอบสีขาวมากๆชอบสีขาวนะครับก็เลยแบบรู้สึกสว่างสะอาดสงบ
ถูกต้อง ใช่ไหมดูสะอาดตาดูสวยงามมาก เออ อ่ะทางด้านนี้นะคะมีช้างล้อมด้วยช้างล้อมด้านนี้นะคะอยู่ที่ฐานเนี่ยมันเป็นความเชื่อของชาวไทยนะคะจะเจอมากที่แถบกำแพงเพชรแถบสุโขทัยนะคะบอกว่าช้างล้อมฐานนะคะแสดงว่าแข็งแรงยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะอ่ะตอนนี้ถ่ายรูปกันนิดนึงนะคะเออมีกล้องอ่ะหนึ่งสองสามทำอะไรหลายอย่างเนาะชีวิตของเราตอนนี้นะคะเราเพิ่งเสร็จงานนะคะอย่างที่แจ้งกันนะคะว่าเราเพิ่งจะเสร็จงานค่ายสุดท้ายโครงการที่
ใช่แล้ว
ยี่สิบสอง นะคะของโครงการนะคะต้านยาเสพติดนะคะรวมไปถึงครอบครัวอบอุ่นของจังหวัดสมุทรปราการโดยท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมนั่นเองนะคะที่นี่สวยงามมากเมื่อนี่เมื่อที่ก่อนแต่ก่อนนี้นะก็เป็นเป็นเกาะนะคะกลางน้ำแต่ว่าช่วงหลังมานี้นะคะก็เกิดเหตุการณ์ก็คือน้ำตื้นเขินขึ้นมานั่นเองนะคะทำให้แผ่นดินเกาะนะคะไปรวมติดกับแผ่นดินใหญ่นั่นเองนะคะฝั่งตรงข้ามตรงนี้ก็เป็นศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองตอนนี้เราออกมาจากเขตวัดตรงนี้เรามาดูแม่น้ำกันนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เฮ้ยแกมีสะพานด้วยสวยนะ นะคะเป็นท่าน้ำ นะคะประวัติพระสมุทรเจดีย์พระสมุทรเจดีย์ได้สร้างขึ้นเมื่อพศสองพันหกนะครับนี่ สามารถมาศึกษาได้นะคะตรงนี้ นะคะเดี๋ยวเราพาไปดูท่าน้ำตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ลานกว้างสวยงามอีกหนึ่งสิ่งนะคะของจังหวัดสมุทรปราการก็คือว่าเขาเป็นเมืองของอุตสาหกรรมนั่นเองนะคะเมืองเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นเมืองนะคะหน้าด่านนะคะทางทางเอ่อ ทาง อ่าวไทยทางน้ำนั่นเองนะคะตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะคะแต่ว่าเขาเปลี่ยนหน้าด่านเหมือนกันทางท่าอากาศยานนั่นก็คือสุวรรณภูมินั่นเองนะคะทำงานให้จังหวัดนี้เยอะมากเลยนะคะโอ้เรือด้านนี้ เอออันนี้เป็นปากน้ำไงเมืองปากน้ำนี่เป็นคือปากน้ำ
อ๋อ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าอยู่ใกล้น้ำแบบนี้
เออ เอากระเวียงมาเปื้องปากน้ำ
เฮ้ยมีสะพานอะไรด้วยอ่ะ
<laughs> สะพานมองเห็นไปโผล่ด้านนู้นนั่นเป็นสะพานข้ามคลอง
เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะอยากไปตรงสะพานมากเลยอ่ะ
นะครับตรงนี้ เออ นะคะคลิปนี้นะคะเจ็ดนาทีแล้วเธอนะคะใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวนะคะจังหวัดสมุทรปราการอยากจะมาท่องเที่ยวนะคะที่พระสมุทรเจดีย์นะคะไม่ยากเลยจากกรุงเทพมหานครนะคะเดี๋ยวนี้นั่งเนาะนั่ง บี ที เอส มาลงที่ไหนใกล้สุดที่ไหนสร้างเสร็จ
นั่งแอร์พอร์ตลิงก์
เออแอร์พอร์ตลิงก์มาลง
อืม ก็มาลงเนี่ย อะไรนะเออเนี่ยใกล้ๆตรงเนี้ยลืมละ
บี ที เอส ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ บี ที เอส เอ้ย บี ที เอสก็ได้
บี ทีเอส เขากำลังสร้างอยู่
บางหว้าป่ะ
เออบางว่า
ก่อนบางหว้านิดนึงเนาะ
เออประมาณนี้นะคะก็สามารถ
เออ
มากันได้ง่ายนิดเดียวใกล้กรุงเทพมหานครมากเป็นสถานที่หนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีมนต์เสน่ห์อยู่ในตัวตลอดเวลา
ใช่แล้ว อืม
นะคะและวันนี้ค่ะดีโนตแล้วก็พี่นัทนะครับเพิ่งเสร็จงานแต่งตัวกันเรียบร้อยมากเลยวันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสอย่างที่บอกไปว่าโอ้โหเรารอเวลาเราโอกาสนี้มานานมากที่จะได้มาท่องเที่ยวนะคะ
ใช่แล้วครับก็ทำการแต่งงานเนาะ
ใช่
ก็ว่างก็จะหาโอกาสเที่ยวเป็นการมอบของขวัญให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้อง
นะครับจะได้มีกำลังใจแรงใจทำงานกันต่อไป
แย่แย่แย่ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ จังหวัดสมุทรปราการ เย้
สวยจริงอ่ะ